ดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับช่องสูตรสล็อตดีๆมักจะมาตอนเมากาวจ้าอ่ะวันนี้นะคะมันก็สาวถ้ำกันอีกแล้วนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเพื่อนมางบของเรานี้นะคะเริ่มไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกัน มา จะรอหรือจะร่วงนะจ๊ะเป็นห้าบาทวันนี้ ต้องได้แหละปังๆไปเลยมา เปิดเกมมาได้เท่าไหร่สิบแปดบาท มาค่ะ ห้าสิบสี่บาทต่อเลย ต่อเลยจ้า อ่ะวันนี้นะคะเรามากับเวลาสองทุ่มสี่สิบห้า สี่สิบห้านาทีนะเกือบว่าสองทุ่มสี่สิบห้าบาทแล้วเมื่อกี้บตดู เออพอได้จุกๆอยู่นะ ไปต่อ ไป โอ้โหมาเลยค่ะ scatter ห้าตัวเลยจ้ะเข้าฟรีเกมนะจ๊ะเออเพิ่งต้นเกมปุ๊บ มาปั๊บเลย มา จะรอดหรือจะร่วงนะคะฟรีเกมรอบแรกของเรา จะแจกให้ไหมลูกลูกสาวไปค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทโอเคพอพอแบบแจกอยู่นะ อ่า เงินรางวัลก้อนโตนะคะมา อ่ะสองร้อยสิบเจ็ดบาทนะเงินรางวัลเมกะ ลิ้นจะรัวๆหน่อยนะช่วงนี้เออ ไป แจกอยู่นะเออว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้เอาดูเงียบอยู่ พูดปุ๊บเงียบเลยนะอย่าแผ่วลูกไปต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ยังไม่หมดฟรีนะจ๊ะไปต่อเลย เออ สองเหลือสองเอ้าไปสี่ร้อยยี่สิบโอ้โหแตกมาเลยจ้าจุกจุก super mega นะจ๊ะสองร้อยสี่ สี่ร้อยยี่สิบโอ้ยผู้สลับกันสองร้อยสี่สิบเฉยเมื่อกี้โอ้ย ไม่ไหวเด้อ เดี๋ยวนี้เบอร์ไปหมดโอ้โหเงินรางวัลรวมแปดร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเข้าฟรีแรกก็จุกๆไปเลยลูก จุกไม่ไหวเลยนะเพื่อนๆเออเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะก็ปรับ bet ต่อไปเลย ปรับ bet แล้วก็หมุน auto พร้อมๆกันเลยนะจ๊ะห้าสิบรอบ มา มายี่สิบห้าบาท โอเคพอได้อยู่นะ เกมนี้อาจจะ เออพูดไม่ได้ต้องรุ้นอ่ะมาเริ่มมาละ เริ่มมาแล้วเพื่อนๆเออสำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆนะ เงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะอูสามร้อยสี่สิบห้าบาทจ้ะรางวัลเมกะของเรา เออเพิ่งเปิดเกมมาปุ๊บแตกไปแบบจุกๆไปเลย เออ เริ่มแบบได้อยู่แล้วนะ อยู่ตัวแล้วนะ จนแบบ ต้องเล่นแต่เสาถ้ำนะ เสาธงเสาถ้ำ คือลูกรักกันเลย ลูกรักเลย มา มาลูก ตามมา ตามกันมาเลย ไปค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาท เป็นยังไง เป็นยังไง ต้องมาอีกอ่ะ เงินรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทจ้ะ มา คือจะได้ไหม กลางเกม กลางเกม จะได้ไหม โอ้วายมาเลยจ้ะ สองตัวเป็นยังไง เจ็ดสิบสามบาท หัวเขียวมา โอ้ย ว่าไม่ได้นะ เออ เงินรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท เอาเพื่อนคลิปนี้นะจ๊ะ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เออ ไปค่ะ หัวเขียว หกสิบสาม บาท มา มาโอ้โห วายสามตัวแตกไปเลย โอ้โห เมื่อกี้ จุกๆไปเลย หกร้อยบวกบวก ร้อยบวก เงินรางวัลก้อนโตนะคะ อ่ะ มาลุ้นเท่าไหร่ เท่าไหร่ เพื่อนๆคิดว่าเท่าไหร่ เออ เงินรางวัลซุปเปอร์เมกะ แปดร้อยหกสิบบาท ดู ต้องโอ้เลยนะ เออ พอแบบ ได้อยู่ มาต่อ โอ้โห scatter ฟรีเกมนะคะ มาอีกแล้วเด้อ จะแจกหรือเปล่า เออ บางทีมาเฉยๆนะคะ มาให้ลุ้นแล้วก็จากไป ไม่แต่งให้ ไม่แจกให้เหรอ อ่ะ แต่ก็ว่านางไม่ได้นะ เออ เพื่อแจก เพื่อแจก ไป ก็ต้องได้แหละ จังหวะนี้ อย่าแผ่วค่ะ ไหลมาต่อ ไหลมาต่อลูก ห้า เหลือห้าฟรี เฮ้ย ไม่มา ต้องมานะ ไป สามฟรี เหลือสามฟรี วิ เงียบจัง ไปค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาท ไม่เงียบแล้วนะ เออ พูดปุ๊บมาเลย เหมือนรู้ เหมือนรู้งาน เงินก้อนโตนะจ๊ะ เงินรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจ้า มา หมดฟรีแล้ว แตกเท่าไหร่ อ่ะ เงินรางวัลนะจ๊ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท โอเค ไปต่อ สามสิบบาทหรือปรับบิด ซื้อฟรีเจอร์ไปเลยนะจ๊ะ จุกจุกพันห้า พันห้า เธอ เธอว่าจะปังไหม เธอว่าจะปังไหม แอบแบบเสียวเสียวท้องวูบเลยนะ โอ้ไปร้อยยี่สิบมา อุ้ย เหลือสี่ฟรีสุดท้ายขอ ขอ มา สองพันสี่ร้อยสามสิบบาท อืมมันต้องได้อย่างงี้สิ โอเคได้กำไรจากการซื้อฟีเจอร์มาคืนแล้วนะ อ่า เงิน super mega นะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ยังไม่หมดฟรีนะ ไปต่ออีกสองสุดท้าย สุดท้ายแล้ว โอเค มาดูเงินรางวัลรวม สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท อืม เห็นไหมทุกคนมันก็ได้มาคืนเนาะ เราต้องลงทุนนะคะ เออ มาได้ สามพัน ก็โอเคแล้วจากร้อยหนึ่งอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ